ครับสวัสดีครับในวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะครับ ในหน้าที่ แปดสิบหกนะครับ อ่ามาดูกันนะครับ อ่านคำสั่งตามคุณครูนะครับ เลือกคำ ที่กำหนดให้ เติม ลงใน ช่องว่าง ใต้ภาพ ให้ถูกต้อง นะครับให้เลือกคำจากในกรอบนะครับในนี้นะครับไปเติมในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพนะครับ อ้าวคำที่หนึ่งครับมอไอไม่ไม่ไม่เอกไม่ คำหอวอไอไหวไม่ไหวนะครับอ้าวคำที่หนึ่งเราลองดูสิครับภาพนี้ ไม่ไหวอ่าสะกดแล้ว นะครับคือภาพไหนภาพไม่ไหวน่าจะเป็นการที่ทำอะไรในภาพนี้นะครับยกของไม่ไหวเห็นไหมครับอ่าเราเขียนไม่ไหวอ่าเขียนเลยนะเอาคำด้านบนมาเขียน นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับแต่คำด้านบนนะครับคัดลงมาเลยนะครับ ต่อไปครับคำที่สอง สะกดตามคุณครูนะครับ หองอเอาเหงา จออะงอจัง เหงาจัง คำไหนคือคำภาพไหนคือคำว่าเหงาจังน่าจะเหงาจังนี่คือเป็นไงน่าจะอารมณ์แบบ เซ็งๆใช่ไหมเหงาจังเลยไม่มีคนเล่นด้วยภาพไหนเอ่ย ภาพนี้นะครับภาพที่หนึ่งนี่เหงาจังนะครับ หอสะกดเลยหองอเอาเหงา จออะงอจังสะกดไปด้วยแล้วเขียนด้วยนะครับ อ้าวต่อมาครับภาพคำที่สามนะครับ สะกดตามนะครับ นออำนำนำไม่โทน้ำ หอลอไอไหล น้ำไหลนะครับ คำต่อไปครับคำว่าน้ำไหลนะครับ น้ำไหลน่าจะเป็นภาพไหนดูซินี่ครับภาพที่หกนะครับ อ่าเขียนเลยน้ำไหลนะครับ ต่อไปครับ คำที่สี่ครับนี่เลขอะไรเลขหนึ่งนะครับหนึ่งนะครับ ต่อไปครับเป็นคำ หอนำอ้าวหอลอโอโหล หนึ่งโหล หนึ่งโหลนะครับหนึ่งโหลก็คือสิบสองชิ้นนะครับอะไรที่มีสิบสองชิ้นเรานับเป็นหนึ่งโหลนะครับ น่าจะเป็นภาพไหนครับ ภาพที่แปดนะครับผมนี่เลยเราเขียนเลขหนึ่งโหลนะครับเขียนเลขไทยนะหนึ่ง โหลนะครับแบบนี้ ต่อไปครับคำที่ ห้าครับเอาขีดคำว่าหนึ่งโหลไปก่อนเราเราใช้แล้วเนาะอ้าวคำที่ห้าครับสะกดตามคุณครูนะครับ หอนออีหนี ปอไอไป หนีไปนะครับหนีไปอ้าวหนีไปภาพไหนคือหนีไป อันนี้ไม่ใช่เนาะนี่หนีไปก็คือน่าจะเป็นการวิ่งหนีอะไรสักอย่างอ่ะนี่น่าน่าจะเป็นภาพที่สี่แบบนี้ครับหอนออีหนี ปอไอไปนะครับหนีไปแบบนี้นะครับ ต่อไปครับคำต่อมาครับสะกดตามคุณครูนะครับ หอมออหมอดออูดู หมอดูนะครับคำไหนคือคำว่าหมอดูหมอดูคือ หมอดูดวงนะครับจะทำนายนะ อยู่ที่ความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อน่าจะเป็นภาพที่ห้านะครับหมอดูสะกดเลยหอมออหมอดออูดูนะครับ หมอดูแบบนี้นะครับ ดูตรงอยู่ด้านล่างเนาะ อ้าวต่อมาครับคำที่ คำที่เจ็ดนะครับ สะกดตามคุณครูนะครับกอเอาเกา หอลอเอาเหลา เกาเหลานะครับเกาเหลาเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่มีเส้นอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวไม่มีเส้น ภาพนี้นี่เองภาพที่สามนะครับ กอเอาเกา หอลอเอาเหลานะครับเกาเหลา นะ อ้าวคำสุดท้ายแล้วนะครับสะกดคำตามคุณครูเลย กอเอาเกา หอลออีหลีเกาหลีนะครับเกาหลี ก็คือเป็นประเทศนะครับเป็นประเทศประเทศหนึ่งเกาหลีนะครับกอเอาเกาหอลออีหลีนะครับ ที่เคยดูลิซ่าไหมลิซ่าแบ็คพิงค์นะเขาไปอยู่เกาหลีประเทศเกาหลีนะครับ อ้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับในด้านด้านบนนะครับมาดูด้านล่างครับ อ่ามีเกมให้เล่นด้วยนะครับ อ่าอ่านตามคุณครูนะครับคำสั่ง ช่วยมด ตัวนี้ หาทางออกจาก ขวดโหล หน่อยสิ ทางออก อยู่ไหนนะนะครับให้นักเรียนลากนะครับลากเส้นนะครับ ตามไปเลยว่าทางไหนนะครับให้มดของเราเนี่ยออกไปด้านนอกโดยห้ามข้ามเส้นนะห้ามโดนเส้นนะครับ ลากเสร็จแล้วบอกคุณครูด้วยนะ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวมาส่งตอนมาส่งครูจะให้คะแนนดูนะว่าใครลากมดออกได้ถูกต้องนะครับ อ่าไปดูที่หน้าต่อไปเลยนะครับ เป็นสารคดีนะครับอ่าอ่านตามคุณครูนะครับสารคดี สารคดีอะไรเอามาดูสิครับสะกดตามคุณครูนะครับหอมออูหมู นะครับหมูนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมูนะครับนี่หมูนะครับที่เรากินนะ <laughs> แต่เขาก็ต้องเลี้ยงด้วยนะอ่ะอ่านตามนะครับอ่านเนื้อเรื่องตามคุณครูนะครับ หมู เป็นสัตว์ ที่นิยม เลี้ยงกัน มาก หมู มี ลำตัว ยาว มีสี่เท้า ปากสั้น หางสั้น หมู มีหลายพันธุ์ มีสีขาว สีแดง สีน้ำตาล เป็นต้น หมู พันธุ์ พื้นเมือง เป็นหมู สีดำ ตัวเตี้ย เลี้ยงง่าย และไม่ค่อย เป็นโรค ชาวบ้าน มักเลี้ยง ปล่อย ตาม ลานบ้าน ส่วนหมู พันธุ์ผสม เลี้ยง ยากกว่า นิยม เลี้ยง ในคอก นะครับอ่าย่อหน้าถัดถัดมานะครับ ใครๆ ก็คิดว่า หมูสกปรก แต่ หมูชอบสะอาด ชอบอาบน้ำ ต้องล้างคอกหมูบ่อยๆ หมูชอบกิน และชอบนอน จึงมี คนพูดว่า หมู เป็นสัตว์ ขี้เกียจ เวลา ที่หมู ไม่สบาย หมู จะซึมลง และไม่ค่อย ยอมกิน อาหาร บางที ต้องกินยา หรือ ฉีดยา เหมือนกับคนเรา ครับถัดมานะครับย่อหน้าถัดมาครับย่อหน้าที่สี่นะครับ หมู ออกลูก คราวละ แปดถึงสิบสองตัว ลูกหมู กินนมแม่ พอโต ขึ้น ก็กิน อาหาร เหมือน หมู ทั่วไป คือ ผักต่างๆ ต้นกล้วยสับ รำข้าว และอาหาร เหลือของคน เป็นต้น แต่ ปัจจุบันนี้ ชาวบ้าน นิยม เลี้ยงหมู ด้วยอาหาร สำเร็จรูป ซึ่งมี ขายตาม ร้านค้า ทั่วไป นะครับเป็นเรื่องราวของหมูนะครับเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามในหน้าถัดไปนะครับ มาดูเลยนะครับ เดี๋ยวไปอ่านซ้ำอีกทีนึงนะครับ อ่านตามคุณนะครับคำสั่งครับ จับใจความ อ่านเรื่องหมู แล้วเติม คำ ลงใน ช่องว่าง ให้ ถูกต้องนะครับ ให้เราอ่านเรื่องหมูเมื่อกี้นะครับจากที่เราอ่านตามคุณครูนะครับแล้วให้เรานำคำนะครับลงมาเติมให้สมบูรณ์นะครับ อ่ามาดูครับข้อที่หนึ่งนะครับ หมู มีลักษณะ ดังนี้ อ่าหมูมีลักษณะเป็นยังไงหนึ่ง ลำตัวลำตัวเป็นยังไงจากที่เราอ่านเมื่อกี้ครับมาดูด้านบน จะอยู่ในย่อหน้าที่หนึ่งนะครับ นี่เลยลำตัวเห็นไหมหมูมีลำตัวเป็นไงยาว นะครับ มีเท้ากี่เท้าสี่เท้า ปากสั้น หางสั้นด้วยนะครับ เห็นนะ อ่าเราเดี๋ยวเราลองนำมาเติมนะครับ หมูมีลำตัวยาวสี่เท้าปากสั้นหางสั้นอ่ะดูครับ เติมเลยเนาะอ้าวหนึ่งข้อที่หนึ่งลำตัวเป็นไงยาวนะครับเราเขียนยออาวอยาวคำนี้ลงมาเขียนนี่ ยาว มีกี่เท้ามีสี่เท้าสะกดคำว่าสี่ที่ลูกสออีสี่ไม่เอกสี่สี่เท้านะครับหางเป็นไง หางสั้นสออะนอสันไม่โทสั้นนี่ หาง ปากสั้นหางสั้นนะครับ ปากเป็นไงปากก็สั้นด้วยสออะนอสันไม่โทสั้นนะครับ ปากสั้น ห้ามีสียังไงมีมออีมีสออีสีหมูมีสีเป็นยังไง มีสีนี่ไงนี่นี่ มีสีขาว สีแดง แล้วก็สีน้ำตาลนะครับให้เราลงมาเขียนเลย มีสีอะไรบ้างสีแดง ใช่ไหมเอาสีขาวก่อนสีขาวแดงน้ำตาลนะครับอ่ะ ขาว แดงดอแองอแดงแล้วก็น้ำตาลนออำนำไม่โทน้ำตออารอตาลนะครับ นะ ขาวแดงน้ำตาลอ้าวข้อที่สองครับ หมู ที่ไม่ค่อยป่วย คือหมูพันธุ์ หมูที่ไม่ค่อยป่วยคือหมูพันธุ์อะไรนะครับ นี่ไงเขาบอกว่าหมู พันธุ์พื้นเมืองเป็นหมูที่ลำตัวสีดำเอ้ยตัวสีดำตัวเตี้ยเลี้ยงง่ายและไม่ค่อยเป็นโรคเห็นไหม บอกว่าไม่ค่อยเป็นโรคเพราะฉะนั้นเป็นคำตอบก็คือหมูพันธุ์อะไรพันธุ์พื้นเมืองเอาคำนี้ลงไปคำนี้นะ คำว่าพื้นเมืองอ่ะเอาลงมาเขียนเลยหมูพันธุ์พื้นเมือง พออือนอพื้นไม่โทพื้นมอเอืองอเมืองนะครับพันธุ์พื้นเมือง อ้าวต่อไปครับข้อที่สามครับ นิสัย ของหมูคือนิสัยของหมูเป็นยังไงในย่อหน้าที่สามลองดูซิ หมูนิสัยเป็นยังไงครับ เป็นยังไงหมูสกปรกไหมชอบความสะอาดไหม ดูซิ นิสัยของหมูคือหมูมัน เป็นยังไง หมูเนี่ยเป็นสัตว์ขี้เกียจครับนิสัยของหมูเนี่ย หมูเป็นสัตว์ขี้เกียจนะครับจึงมี สำนวนที่ว่าดินพอกหางหมูเคยได้ยินไหมหมูเนี่ยเวลามัน ไปเล่นโคลนนะครับหมูจะชอบไปเล่นโคลนแล้วมันก็ไม่ล้างตัวนะครับ โคลนมันก็จะติด หางของมันเรื่อยๆพอกไปเรื่อยๆนะครับ จน มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วมันก็เดินไม่ไหวก็เหมือนกับนักเรียนนะครับหรือ ใครที่ค้างค้างงานนะครับเมื่องานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่ก็มาติดเพิ่มเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆเป็นไงสุดท้ายเราก็ทำไม่ทันนะครับ เราจึงเรียกว่าดินพอกหางหมูอ่ะหมูเป็นสัตว์ขี้เกียจอ้าวเขียนเลยนี่สัตว์ขี้เกียจนะครับเอาคำนี้ลงไปเลยนะครับ สัตว์ขี้เกียจนะครับ วอแหวนกลันนี่สัตว์ขี้เกียจ นี่นะครับ หมูเป็นสัตว์ขี้เกียจ อ้าวมาดูครับข้อที่สี่ครับ หมูออกลูกคราวละกี่ตัวหมูออกลูกคราวละกี่ตัวเขาบอกอยู่นี่หมูออกลูกคราวละ ตัวครับ แปดถึงสิบสองตัวนี่นะครับเราต้องอ่านและอ่านจับใจความด้วยนะ แปดถึงสิบสองตัว เขียนไปเลย เลขไทยนะครับ แปด ถึง สิบสองตัวเลยนะเยอะมากเลยนะ สิบสองตัวนี่ก็เป็นไงหนึ่งโหลไหมครับนะเลขเป็นโหลนะ ข้อที่ห้าครับ อาหารที่ใช้เลี้ยงหมูได้แก่ เลี้ยงหมูได้ได้แก่อะไรบ้างครับอาหารที่ใช้นะครับเขาบอกว่าอะไรมั่ง หมู ลูกหมูกินนมแม่พอโตขึ้นก็กินอาหารเหมือนหมูทั่วไปคืออะไรบ้าง คือผักต่างๆนะครับ ต้นกล้วยสับ รำข้าวนะครับและอาหารเหลือของคนนะ เอาคำนี้ลอกประโยคนี้ไปเลย นะครับ ผัก ต่างๆต้นกล้วยสับ ต้นกล้วยสับนะครับมีอะไรอีกรำข้าว นี่นะอ้าวเขียนไม่ต้องตัวใหญ่เอ้ไม่ต้องตัวใหญ่แบบครูนะ รำข้าวนะครับอ่ะต่อมาครับข้อที่หก อุ้ย ครูเด้งมาแล้วอ่ะมาข้อที่หกครับหมูมีหลายสีได้แก่สีอะไรบ้างครับ มีหลายสีมีสีอะไรบ้างนี่ไงตั้งแต่ข้อนี้ไงมีสีขาวสีแดงสีน้ำตาลไง อ่าเขียนเลยนะครับมีได้แก่สี แดงสีขาวก่อนขออาวอขาว สีดอแองอแดงแล้วก็สีอะไรสีน้ำตาล นออำนำไม่โทน้ำตออาลอตาลนะครับ อันนี้เขามีคำว่าสีให้แล้ว นะเราเติมคำว่าขาวอันนี้ยังไม่มีเราต้องเติมไปด้วยนะครับ อ่ะมาดูครับ ทบทวนดูนะครับอ่ะ เสร็จแล้วอ่ะมาด้านล่างเลยครับ เรียนรู้คำศัพท์ เรียงตัวอักษรต่อไปนี้เสียใหม่ให้เป็นคำที่ถูกต้องนะครับ ภาพที่หนึ่งนะครับหมูเนี่ยนะครับมีสระอำไม่โทนอนหนูรอเรือ สอเสือสระอี ต่อเต่าสระอานะครับลองเรียงเป็นคำนะครับมีคำว่าสีน่าจะมีคำว่าสีแน่นอน เป็นไงและดูภาพด้วยน่าจะเป็นสีอะไร สีน้ำตาลอ่าสีน้ำตาลนออำนำไม่โทน้ำตออารอตาลเห็นไหมใช้ครบเลยเห็นไหมโอ้ยต่อเต่านะตออารอตาล เห็นไหมสีนอนอหนูผสมก็สระอำไม่โทก็เป็นน้ำนะครับ ต่อเต่าสระอาลอลิงนะครับสีน้ำตาลนะ อ้าวหมูเป็นไงเนี่ยนี้ หมูมันยังไง ตัวมันเลอะเทอะมันยังไงสกกระปรกนะครับอ่าสกปรก สอโอกอสกสก กะ อ่าสกไปแล้ว ปรอกปรกนี่สกปรกสกปรกนะครับ ใช้คำไม่ครบนะครับอ้าวแต่หมูตัวนี้เป็นไงสามหมูตัวที่สามเป็นไงสะอาดเลยใช่ไหมอ้าวเขียนได้สะอาดสออะสะสอเสือสระอะออาดออาดนะครับสะอาดแบบนี้นะครับ ต่อไปครับข้อที่สี่หมูมันเป็นยังไงเนี่ยมันไม่ค่อยจะทำอะไรเลยขออีขี่ไม่โทขี้ขี้อะไร ขี้เกียจนะหมูขี้เกียจกอเอีย จอเกียจนะครับแบบนี้เขียนถูกต้องนะครับ ต่อมาคนนี้คุณลุงคนที่ห้าเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ย สระอีไม่โทสระเององูยอยักษ์มอมอม้าสระโอหอหีบได้เป็นเขาทำอะไร เลี้ยงหมู รอเอียงงอเรียงไม่โทเลี้ยงนะครับยอยักษ์นี่เลี้ยงหมูนะครับ เนี่ยเรียงให้ถูกต้องใคร เรียงคำได้เองโดยไม่ต้องรอครูเนี่ยเก่งมากเลยนะ ครูจะตบรางวัลให้อย่างงามเลยนะเวลาเปิดเทอมนะครับ อ้าวภาพที่หกครับ วอแหวนต่อเต่าไม่หันอากาศ ต่อเต่าสระอีไม่โทสระเอยอยักษ์เอ๊ะเรียงคำว่าอะไรอันนี้มันเป็นไง ตัวสูงก็ตัวตัวอะไรตัวเตี้ยนะครับเป็นคำว่าตัวเตี้ยต่ออัวตัว ต่อเอียเตียไม่โทเตี้ยนะครับนี่ตัวเตี้ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูหน้าถัดไป นะครับเรียงกันต่อยาวๆเลยเนาะ อีกหลายวันนะครับ อ่า ตีความจากภาพ เลือกข้อความที่กำหนดให้ เติมลงในช่องว่างใต้ภาพให้ถูกต้องนะครับ เราให้นำดูอ่านคำแต่ละคำนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเติมให้สัมพันธ์กับภาพนะครับ อ้าว ภาพ อ่าเริ่มเลยเนาะอ้าวคำที่หนึ่งครับคำนี้ สะกดตามครูนะ คออกคอกหอมออูหมูคอกหมูภาพไหนน่าจะเป็นคอกหมูคอกหมูนี้น่าจะเป็นที่อยู่ของหมูน่าจะเป็นภาพที่หกนะครับอ้าวเขียนเลย เขียนตัวบรรจงนะคออกคอกหอมออูหมูนะครับแบบนี้คอกหมู เสร็จแล้วอย่าลืมขีดค่าจะได้ไม่ลืมว่าใช้ไปแล้วนะครับ อ้าวมาดูต่อไป สะกดตามนะครับรออูกอลูกหอมออูหมูลูกหมู กออินอกินนอโอมอนมมอแอแมไม้เอกแม่ ลูกหมูกินนมแม่นะครับ ภาพไหนคือภาพลูกหมูกำลังกินนมแม่นะครับดูซิ ภาพไหนภาพที่ห้านี่ไงเขียนเลยนะครับ รออูกอลูกหอมออูหมูกออินอกิน นอโอมอนม มอแอแม่ไม่เอกแม่นะครับ ลูกหมูกินนมแม่นะอ้าว คำต่อไปเลยนะครับคำที่สามนะครับ หอมออูหมู ชออบอชอบ ออาบออาบนออำนำไม่โทน้ำ หมูชอบอาบน้ำนะครับ หมูชอบอาบน้ำไปดูซิภาพไหนครับเป็นภาพหมูชอบอาบน้ำ กำลังอาบน้ำนี่ไงภาพที่สองนะครับเขียนเลย หอมออูหมูชออบอชอบออาบออาบนออำนำไม่โทน้ำนักเรียนชอบอาบน้ำไหมครับ ต้องชอบแน่เลยใช่ไหมและสดชื่นนะ อ้าวไปต่อเลยนะครับคำที่สี่ครับลออุงอลุง สออีสี กวอาดอกวาด ลุงสีกวาด คออกอคอกหอมออูหมูคอกหมูลุงสีกวาดคอกหมูนะครับ ภาพไหนเป็นภาพลุงสีกำลังพักกวาดคอกหมู นี่ใช่ไหมกวาดกำลังถือไม้กวาดเลยลุงสีนะครับเอาคำนี้ลงมาเติมเลย นะครับ เห็นเลยนะ รออุ อุ เกินเส้นจะแล้ว โลรออุรออุงอลุงสออีสีชอ กวอาดอกวาดนะครับกวาดคอกคออกอคอกหอมออูหมู นะ เขียนตรงเส้นนะครูเขียนในคอมเลยอาจจะไม่ตรงนะครับ <coughs> ไปต่อเลยนะครับ หอมออูหมูหออาหาออาอาหออารอหารหมูหาอาหารกออินอกินอเองอเองหมูหาอาหารกินเองนะครับ หมูหาอาหารกินเองเอาคำนี้ลงมาเติมเลยภาพไหน อันนี้หรือเปล่าอันนี้หาเองไหมไม่หาเองนะครับภาพที่เจ็ดครับ เอาเขียนตามเลยนะครับ หมูหอมออูหมูหมูหออาหา ออาอาหออารอหารหมูหาอาหารกออีนอกินอเองอเองนะครับ เดี๋ยวครูย่อให้เล็กลงนี้หน่อย ครูเขียนไม่พอนะครับ อ้าวไปต่อเลยนะครับ คำที่ หกนะครับหอมออูหมูมออีมีปออากอปากสออะนอสันสันไม่โทสั้นหมูมีปากสั้นนะครับ อ่าหมูมีปากสั้นคือภาพไหน นี่เขาชี้อยู่นี่เนี่ยครับภาพที่เก้าครับ เอาเขียนเลยนะครับ หมูหอมออูหมูมออีมี ปออากอปากสออะนอสันไม่โท สะไม่โทสั้นเดี๋ยวนะไม่โท นี่ เราเขียนให้ตรงนะครับ ครูครูขยับไม่ได้เดี๋ยว ยังมีปากสั้นนะครับ ไปคำต่อไปเลยนะครับ ขอเองอเขงเข่งไม่เอกเข่ง สอไอใสใสไม่เอกใส่ เข่งใส่ลออูกอลูกหอมออูหมูลูกหมูเข่งใส่ลูกหมูอ่าภาพไหนคือเข่งใส่ลูกหมูเข่งคือเป็นภาชนะนะครับอย่างหนึ่งนะครับนี่ภาพที่สามครับเข่งใส่ลูกหมูอ่าเขียนเลยนะครับ นะอ่ะ โอ้ย่อนิดนึง เข่งนะครับขอเองอเข่งไม่เอกเข่งสอไอใส่ไม่เอกใส่ รออูกอลูกหอมออูหมูอ่ะขยับให้ตรงเส้นครับของครูเขียนในคอมนะ มันจะไม่ตรงนะครับ โทษนะ เส้นตรง เข่งใส่ลูกหมู อ้าวคำต่อไปครับ นออีนีไม่เอกนี่คออือคือนี่คือรออางอราง ขออาวอขาวขาวไม่โทข้าว หอมออูหมู นี่คือรางข้าวหมูอ้าว อันไหนคือนี่คือคางคือรางข้าวหมูคือภาพ ภาพไหนเอ่ย ภาพที่สี่ครับ นี่คือรางข้าวหมู อ่าเขียนเลยนออีนีไม่เอกนี่สะกดด้วย คออือคือรออางอราง ขออาวอขาวไม้โทอยู่ตรงไหนไม้โทตรงนั้นขอไข่ข้าว หอมออูหมูนี่เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยนี่คือรางข้าวหมู ต่อไปครับ คำสุดท้ายแล้ว รออุงอรุงสออีสีรุงสีหอไอไหไม่โทให้ออาอาหออารอหาร มอหอมออูหมู รุงสีให้อาหารหมูภาพไหนภาพสุดท้ายภาพที่หนึ่งครับนี่เลยมาเติมลงไปเลยลุงรออุงอลุงสออีสีหอไอไหไม่โทให้ ออาอาหออารอหารหอมออูหมูนะครับลุงสีให้อาหารหมู เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในหน้าที่ แปดสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันในวรรณคดีรำนำหน้าถัดไปนะครับวันนี้ครูลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ